ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคัดสูตรหวยเด็ด Channel นะครับผม คลิปนี้แอดก็จะพาไปดูมาครบ2ตัวบนนะครับผม ในคลิปในงวดที่ผ่านมานะครับ มันก็เดินต่อเนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดอันไหนที่เดินต่ออย่างที่แอดบอกนะครับเนาะแอดก็จะเอามาลงให้ดู อันไหนที่มันไม่เดินเราก็จะพักไว้ก่อน นะครับผม เราจะได้รู้ว่า มันจะเดินต่อหรือไม่เดินต่อเนาะ มาครบ2ตัวบนนะครับแอดก็ได้ทำไว้ ในคลิปในงวดที่ผ่านมาก็ได้ย้อนให้ดูหลายงวดอยู่นะครับก็เดินต่อเดินดีนะ7-8 งวดอยู่ที่แอดได้ย้อนให้ดูเนาะ แล้วก็รวมทั้งงวดพอดีงวดที่ผ่านมานะครับชน3สูตรมันก็เดินต่อทั้ง3สูตรนะ สูตรที่1มี9มี7เนาะสูตรที่2ก็มี7มี9สูตรที่3ก็มี7มี9ชนกันแล้วมันก็มี9ได้อยู่ที่6ตัวเนาะ9 2 4 5 6 7จับคู่กันมันก็จะมี1ในนั้นมี7997นะครับผมเนาะ มันก็จะมี7997ก็อยู่ในชุด ก็คือตรงนี้นะครับผม มาครบ2ตัวบนเนาะงวดประจำวันที่17เดือน1นะครับนี่ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับผม ชนกันแล้วได้9 2 4 5 6 7นะจับคู่วินกัน นะก็ได้15คู่ชุดนะครับผมเพราะมันชน6ตัวก็ได้15ถ้าชน7ตัวก็จะได้21ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้1ในนั้นนะครับก็มี9779เนาะมันเป็นสูตรไปกลับนะครับก็เข้านะครับผมเนาะเข้าที่แต้ม6เอาแต้มมาชน แล้วก็ได้แยกออกมานี่นะในคลิปนั้นนะครับผมแยกออกมาก็จะมี1 2 3 4 5 6 7คู่ชุดที่เป็นชนกับแต้มเด่นเนาะอันนี้ก็คือแต้มรองก็เข้าที่แต้มเด่นเลยนะครับผมนะ นี่เราก็จะมาตามต่อกัน ก็คืออันนี้เนาะ ออก79ก็เข้าไปนะครับผมนะ เราก็จะมาตามต่อ วิธีทำนี่ก็คือตรงนี้นะครับผมมาครบ2ตัวบนงวดประจำวันที่17เดือน1อันนี้ก็คือของงวดที่ผ่านมานะ3สูตรนี้เข้านะแล้วทีนี้ก็คืองวด ที่จะถึงก็คือตรงนี้นะแอดได้ลอกมาไปหมดแล้วนะครับผม แอดจะไม่ได้บวกให้ดูเนาะก็ตามนี้เลยเนาะมันตัวเล็กๆมองไม่ค่อยชัดนะครับผมเดี๋ยวบวกถูกบวกผิด <laughs> แอดก็ได้บวกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ผลลัพธ์จากการคำนวณนะครับสูตรที่1ได้8ตัวนะสูตรที่2ที่3นี่ได้9ตัวนะครับผม สูตรที่1คำนวณได้นะ8 0 1 2 3 4 5 6 8 0 1 2 3 4 5 6นะครับ สูตรที่2 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ7ไม่มี9 0 1 2 3 4 5 6 8นะ สูตรที่3 3 4 5 7 8 9 0 1 2นะ3 4 5 7 8 9 0 1 2นะครับผม ก็ได้เอามาเรียงไว้ตรงนี้นะ นี่นะครับผม แล้วเรามาจับชนกันนะครับผมสูตรที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เริ่มจากตัวแรกเลยเนาะ8 8 8นะครับวางไว้นี่ 0 0 0นะครับนี่นะ1 1 1เอาเฉพาะที่ชน3ตัวนะ2ตัวไม่เอา2 2 2นี่นะครับ แล้วก็3 3 3 4 4 4นะครับ5 5 5 6 6อันนี้2ตัวไม่เอาเนาะก็จะชนกันแค่7ตัวนะงวดก่อนนี้6ตัวงวดก่อนนู้น7ตัวแต่มาตัวเดียวเนาะ <laughs> มาเบิ้ลนะครับ อันนี้6ตัวงวดนี้7ตัวเนาะ801 2345งวดประจำวันที่1เดือน2 67นะ ขีดเส้นใต้ไว้รอจะได้กากบาทหรือจะได้ขีดถูกต้องนะครับผมนะ จับคู่กันวินกันนะครับผมนะจับคู่วินกัน ก็จะได้อยู่นี่นะครับผมมาครบ2ตัวบนนี่นะ มี801 2345จับคู่วินกันก็จะได้80 81 82 83 84 85 01 02 03 04 05 12 13 14 15 23 24 25 34 35และ45ก็จะเห็นว่ารอยแอดได้ mark จุดไว้แล้วนะก็คือ แอดเอาแต้มรวม2ตัวบนมาชนเนาะ จะเอาชุดแต้มเต็มก่อนทั้งแต้มเด่นและแต้มรองมาชนกัน ก็จะได้อยู่ที่ แอดจะไล่เฉพาะ ที่เป็นชนแต้มนะก็จะมี80 81 83 01 04 05 13 14 15 23 24 35และ45จาก21คู่ชุดทั้งหมดนี้นะชนแต้มอยู่ที่13ชุดนะครับผมนะไปกลับนะ แต่ทีนี้แอดก็ได้แยกออกมาไว้เอา ทั้งหมดเลยทั้งแต้มรวม เด่นและก็แต้มรองเนาะ13ชุดแยกมาไว้ตรงนี้ <coughs> นะครับผม <coughs> บางท่านก็จะเห็นเนาะว่า มีรอยแอด mark ไว้แล้ว พอดีมันเกิดอุบัติเหตุเนาะแอดก็เลยได้อัดใหม่ อัดก็จะเสร็จแล้วนะครับผม <laughs> ก็เลยได้อัดใหม่แต่มันก็เลยมีรอยที่แอด mark ไว้ก็คือรอยที่แอด mark ไว้ก็คือ เริ่มแรกนะ แอดอธิบายเอาเลยก็แล้วกัน80 81 05 14 15 2 3 2 4 3 5 4 5นี้ มันชนกับแต้มเด่นนะ ที่ไม่มีแต้มเด่นที่อันนี้ก็ชนกับแต้มแต่เป็นแต้มรองนะ2 4นี้ก็แต้มรองแอดก็เลยไม่ได้วงกลม14นี้แต้ม5อยู่นะครับผมแต่ไม่ได้วงกลม23แต้ม5อยู่อันนี้ก็แต้ม8แต้มเด่นอยู่ที่ไม่ได้วงกลม ที่ไม่ได้วงกลมให้ก็เพราะว่านะครับผม ไหนๆก็จะตัดแล้วแอดก็เลยเอา 2ตัวบนตรงนะมาตัดนะครับผม2ตัวบนตรงนี้มันมี 08 05 09 18 15 19 88 85 และ 89 ที่มันตรงกันกับตรงนี้เนาะเนี่ยมันก็จะมี อ้าวมองไม่เห็น ก็จะมี 08 05 และ 18 นะ เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวกลับนะเป็น 80 81 อันนี้เป็น 18 อันนี้เป็น 05 05 ในตรงอยู่นะ 05 09 ไม่มีนะครับอันนี้คือที่แอดได้ ไฮไลท์ไว้นี้คือมันตรงกับแต้มเด่นนะ แต้มตรงกับแต้มเด่นอันนี้ขีดเส้นใต้และ mark ไว้นี้ มันตรงกับแต้มรอง 15 กับ 88 นี้แต้มรองนะ6แต้ม6แต้มนะ อันนี้แต้ม8แต้ม5แต้ม9แต้ม9นะนี่นะแต้ม8แต้ม5แต้ม9แต้ม9เป็นแต้มเด่นนะครับผม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเห็นร่องรอยตรงนี้แล้วทำไมถึงได้วงกลมตรงนี้ ตอนแรกมันชนกันแล้วมันแอดเอาไปชนกับ ชุดใหญ่ด้วยแล้วก็ชุด 3ตัวบน ไปกลับด้วยนะแล้วก็3ตัวบนชนแต้มรวมนะมันก็เลยได้มาที่ชนกันอยู่ที่1 2 3 4 5คู่ชุดนี้ นั่นแหละ ชุดก่อนนั้นมันมี4 5ด้วยมันมี4 5ด้วยแอดก็ได้วงกลมไว้ แล้วทีนี้ชุด อีกชุดหนึ่งมันมี4 5ด้วยมี1 5ด้วยก็คือตรงนี้ก็ได้วงกลมไว้2อัน รวมทั้งหมดก็จะเป็นวงกลมไว้1 2 3 4 5นะ พวกนี้ก็เลยเป็นตัวรองไปนะพวกนี้ก็เลยกลายเป็นตัวรองไป นะที่เด่นนะเด่นตอนนั้นมีอยู่1 2 3 4 5คู่ชุดนะครับแล้วทีนี้แอดก็เลยได้ดึงแยกออกมาไว้ตรงนี้ ก็คือ จากที่มันเป็น80นะแอดทำเป็นตัวตรงให้เลยเพราะว่าตรงนี้มันเป็น ตัวตรงแล้ว ก็ทำให้เป็น80และ05ไปเลย แล้วก็18แต่05ไม่ต้องทำเพราะเขาตรงอยู่แล้ว แต่80นี่ทำให้เป็น08 81นี่ทำให้เป็น18ตามที่ตัวตรงนะ มันก็เลย แล้วทีนี้15ตัวนี้มันเป็นตัวรองจากตรงนี้ กับ45เป็นตัวรองกับตรงนี้แอดก็เลยได้ดึงออกมา นี่ไว้ตรงนี้เป็น5คู่ชุด แต่ทำไมเห็นเป็นวงกลม3อันก็เพราะว่า15นี้มันตรงกับแต้มรองนะตรงกับแต้มรอง ก็เลยให้เป็นตัวรองแต่ไม่ได้ไฮไลท์นะก็ทำให้เป็นตัวรองไป5445นี้มันไม่มีในนี้ นะไม่มีในนี้ ก็เลยเห็น รอยที่แอดได้ค่าออกไปเนาะเพราะฉะนั้น จากทั้งหมด 21 คู่ชุดตอนแรกเนาะ ตัดจากแต้มแล้ว เหลืออยู่ 13 คู่ชุด แล้วก็ได้ตัดเด่นตัดจากชนตัดจากแต้มเด่น เหลืออยู่ที่ 3 คู่ชุดกลับตัวให้แล้วเป็น 3 ชุดตรง นะ3ชุดตรง15นี้รอง ที่เด่นสุดก็เลยเขียนว่า3ชุดตรง นี่ให้มองไปที่08 18และ05 15นี้ถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้นะเป็นตัวรองแต่นี้คือตัดแล้วนะครับผมนะได้อยู่3คู่ชุดตรง ย้อนให้ดูใหม่เนาะนี่อันนี้คือชุดเต็มเขานะชุด มาครบ2ตัวบน21ชุด ชนแต้มแล้ว ครั้งแรกได้ดังนี้ทั้งแต้มเด่นแต้มรอง ตัดแล้วหลายครั้ง ก็ได้เด่นอยู่ที่5คู่ชุดพอตัดอีก ครั้งหนึ่งก็เลยเหลือเด่นอยู่แค่3ชุด15นี้เป็นรองนะ54ไม่มีก็เลยตัดออกนะครับผมนะถ้าชอบก็ให้นำไปใช้นะครับผม ดูตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เผื่อใครชอบ45เผื่อใครชอบ15หรือว่าใครชอบตามนี้เนาะ83 01เนาะ04 35 24 23 14 13นะถ้าชอบนำไปใช้ได้หมดเลยนะครับผมนะ เพราะว่าบางครั้งบางทีแอดก็ไม่ทราบไม่มีใครทราบหรอกว่ามัน แต้มจะเดินต่อไหมอันนี้มันตัดจากแต้มเผื่อบางครั้งบางที สูตรเราชนกันแล้วมันมาเนาะแต่บังเอิญว่าแต้มมันหลุดก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดบางครั้งบางทีอันนี้มัน ไม่เดินแต่แต้มเดินมันก็ไม่ตรงกันแต่ถ้าเกิดว่าดวงดีโชคดี แต้มก็เดินคู่ชุดก็เดิน มาทุกอย่างสัมพันธ์กันนะมันก็จะ มีเปอร์เซ็นต์นะที่ทำไว้นี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตรงกับ สองตัวบนนะครับผมนะอันนี้จะเป็นไปกลับนะ แต่อันนี้ จับมาวางแล้วก็ตัดให้เรียบร้อยแล้วเป็นตัวตรงนะ3คู่ชุด ชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับผม ก็พิจารณาก่อนนำไปใช้กันละกัน ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ